อันนี้ถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ ดูกันใกล้ๆนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นกระจกนะฮะ กระจกที่ใช้ส่องเงานี่นะฮะ
การหักเหของแสงคือเราบิดกระจกให้มารวมเป็นจุดเดียวกัน
ตัวนี้ปรับได้ใช่ไหมฮะ
ได้ ครับ
กระจกนี้ปรับได้นะครับ
ได้
ปรับได้นะฮะ
กระจกสองหน้านะฮะ
ครับ เป็นกระจกสองหน้า
คือ 800แผ่นนะครับ
800 แผ่นครับ
ให้กระจกเงาเนี่ยเป็น ตัวสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ถ้าท้องฟ้าใสๆไม่มีเมฆบังนะมันจะให้ความร้อนสูงถึง312องศา
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ร้านไก่ย่างพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ของลุงศิลานะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์นะครับ ไก่ย่างพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ว่าลุงเขาย่างยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นี้คือหน้าร้านของลุงศิลานะครับ นี่นะครับ ไปดูไก่ที่เขาย่างมาแล้วครับย่างได้ทั้ง หมูนะครับ มีหมูมีไก่นะครับ ที่ร้านเขาก็จะขายพวกอาหารนะฮะมี
อาหารตามสั่ง
พวกส้มตำด้วยนะครับ ไก่ตัวใหญ่นะเนี่ยไก่ตัวใหญ่นะ
ไก่ใหญ่
นี่ลุงศิลานะครับลุงศิลาที่เป็นคนต้นคิดนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ที่ย่างไก่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้ววันนี้เรามาดูลุงนะครับเขาจะย่างไก่ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จะย่างยังไงนะครับ นอกจากย่างไก่แล้วก็ย่างอะไรได้บ้างครับ
ก็ ย่างหมูทำหมูหันแล้วก็ย่างปลาก็ได้
หมูหัน โอ้โห
หุงข้าวก็ได้
หุงข้าวได้ด้วยอ๋อย่างไก่นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ครับ เอาตัวประมาณ15 นาที
ตัวหนึ่ง15 นาที
ครับ
ย่างเร็วเหมือนกันเนาะ
ครับครับ
รสชาติมันจะอร่อยกับเหมือนกับย่างเตาถ่านไหมฮะ
อันนี้ต้อง <laughs> ลูกค้าต้องมาชิมดู <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมโม้ <laughs> ต้องมาชิมดูเองนะครับ
เดี๋ยวโปรดติดตามครับ อย่าพลาดนะครับ เราตามลุงศิลามา ย่างไก่นะฮะย่างไก่แสงอาทิตย์นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศบ้านสวนนะฮะที่เห็นอยู่นี่คือแผงนะครับ แผงที่ให้ความร้อนนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ย่างไก่ของลุงศิลาแล้วนะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ลุงเขากำลังจะทำอยู่นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นกระจกนะฮะ กระจกที่ใช้ส่องเงานี่นะฮะ ย่างครั้งละกี่ตัวครับลุง
วันนี้ย่างน้อยปกติเป็น12 ตัว
ครั้งหนึ่ง ย่างได้ครั้งละเป็น10เลยเหรอครับ
เป็น10เลย
ลุงนี่เป็นคนมีความชำนาญนะฮะ ชำนาญเป็นเจ้าแรกด้วย
อันนี้ลุงหมักค้างคืนด้วยเหรอครับ
ไม่แป๊บเดียวละค้างคืนเดี๋ยวเข็มใหญ่
<laughs> ไก่หมักไว้เรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ลุงครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุกแล้วระยะเวลาดูจากสีเหรอครับ
ครับ
เช็คด้วยสายตา
ฮะ มันจะเดือดแล้วตัวมันจะใส
อ๋อ
ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับ เตรียมย่างนะฮะ ย่างทีหนึ่งได้หลายตัวนะครับ เต็มแผงเลยนะฮะ ถ้าย่างจริงๆนะครับ ตอนนี้ลุง ย่างให้เราดูไปก่อนนะ
อันนี้สาธิตให้ดู
สาธิตนะครับ เป็นการสาธิตนะฮะ เนี่ยแผงนะฮะ เดี๋ยวลุงเขาจะหันองศา กระจกนะครับ ที่จะทำให้สุกนะฮะ โอ้โห ร้อนนะฮะเนี่ย ผมยืนอยู่ตรงนี้ร้อนวูบเลยนะครับ
ไปยืนตรงนู้นไม่ได้เหรอออส
นี่ระยะเวลาการย่างเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับความร้อน
ฮะฮะ
ของแสง
ครับ
ที่ส่องมาถ้าแดดจัดมันก็จะสุกเร็วใช่ไหมครับ
ฮะ ครับครับ
แต่อย่างเร็วก็ประมาณ 15 นาทีเนาะ
ฮะถ้าแดดดีๆนะ
ถ้าแดดดีๆก็ 15 นาทีนะครับ นะ เนี่ยถ้าเข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยแสงมันจะกระตกตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลุงเขาจะหันองศานะฮะ
ตรงแผงนี่ทำมาจากกระจกใช่ไหมครับ
กระจกสองหน้านี่แหละ
กระจกส่องนี่แหละ
ลุงครับแผงใหญ่ๆขนาดนี้ใช้กระจกประมาณกี่แผ่นนะครับ
ประมาณ 700-800 แผ่นอ่ะ
700-800 แผ่น
ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะ
อันนี้ทำเองกับมือทุกอย่าง
ครับ
โอ้โห สุดยอดนวัตกรรมเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ลุงเขา จัดไก่เรียบร้อยพร้อมที่จะย่างแล้วนะครับ วันนี้เขาจะย่างสาธิตให้เราดูนะครับ4ตัวนะฮะ ตอนนี้ลุงเขากำลังไป หันองศานะครับ หันองศาแผง กระจกนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ไก่ครับมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีการ นี่นะครับ ลองดูวิธีการทำงานของคุณลุงนะครับ เขาก็จะมีโซ่นะฮะ โซ่ปรับระดับนะครับ นี่คือโซ่นะฮะ ปรับระดับนะครับ ให้ แสงนะครับ ไปรวมตัวกันอยู่ตรงจุดที่เราต้องการนะครับ คือไก่นะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะฮะ ลุงเขาปิดด้วยนะครับ นี่นะคือตอนนี้กำลังย่างนะครับ กำลังหันองศานะฮะกำลังจุดโฟกัสของพลังงานนะฮะพลังงานกระจกที่ความร้อนนะครับ
ลุงครับพลังแสงอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับขนาดนี้
อันนี้มัน
และแต่ความร้อนของแสงพระอาทิตย์ที่ส่องมา
ที่เขาวัดมัน 312 องศา
ที่ ที่ลุงเคยวัดนะครับ พลังงานตัวนี้นะครับให้พลังงานสูงสุดถึง 312นะครับเท่าที่ลุงเคยวัดมานะฮะ
312 องศา
ให้ความร้อน สูงมากนะครับถึง312องศานะฮะ เดี๋ยวครับรอดูไก่นะฮะ
รอแป๊บ
คงไม่นานนะฮะประมาณ15นาทีนะครับย่างเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับถ้าแดดแรงก็จะเร็วนิดนึง
อ่าฮะ
ก็ตามที่ลุงเคยทำมาประสบการณ์นะฮะ ร้อนมากนะครับลุงยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะตอนนี้ลุงเขาปรับองศาให้มันได้นะครับ นี่ครับแผง นี่ครับแผงที่ลุงทำไว้ทั้งหมดมี3แผงนะครับอยู่ข้างหลังนะฮะแต่วันนี้เราจะ
ลุงใช้แผงเดียว
ใช้แผงเดียวพอนะฮะสำหรับไก่แค่นี้นะครับว่าแผงหนึ่งสามารถย่างได้เยอะนะครับแต่วันนี้ลุงทำให้เราดูแบบนี้ฮะดูอย่างนี้ฮะดูแบบใกล้ๆนะฮะ
อันนี้สาธิตเฉย
ร้อนมากนะครับ ร้อนฮะยืนอยู่ตรงนี้ร้อนมากเลยครับ
ๆแผงนึงลุงบอกว่าย่างได้ประมาณ12-13 ตัว
เริ่มเดี๋ยวนะฮะดูใกล้ๆนะครับเข้าใกล้ร้อนนะครับเนี่ย ขนาดยืนอยู่ตรงนี้ยังร้อนเลยครับ
แต่ก็ไม่ตรงนั้นมันบังหน่อย <coughs> ไม่ใส่ครับ ใส่แป๊บเดียวละ
วันนี้นะครับแดดไม่แรงมากนะครับ ก็อาจจะใช้เวลามากกว่า15นาทีนะครับลุงเขาก็ปรับองศาไปเรื่อยนะฮะ แล้วแต่แสงนะครับทิศทาง ของแผงกระจกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะ ตัวไก่นะครับ
คืออันนี้มันกระจกสองหน้านะฮะ
ครับเป็นกระจกสองหน้า
คือ มันประมาณ800 แผ่นนะครับ
800แผ่นนะครับ
ตั้งบนไอ้โครงเหล็กอะนะที่เห็นอยู่นะ
โครงเหล็กลุงทำเองนะครับโครงเหล็กนี้นะครับ
ครับ ฮะ คือใช้กระจกเงาเนี่ยเป็นตัวสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์นะฮะวิ่ง
ครับ
ไปหาตัวไก่คือเรา <coughs> พยายาม หักกระจกหรือหันเหแสงนะให้ไปอยู่ในจุดเดียวกัน
อืม ครับ
เป็นจุดศูนย์รวมอะใน800แผ่นเนี่ย มันจะรวมเป็นจุดเดียวกันแล้ววิ่งไปหา
ครับ
ตัวไก่ที่เรา
เราแขวนไว้
แขวนไว้ถ้าท้องฟ้าใสๆไม่มีเมฆบังนะมันจะให้ความร้อนสูงถึง 312 องศาเซลเซียส
ที่เคยวัดมานะฮะ
นะครับ
ได้แรงบันดาลใจที่มาประดิษฐ์
คือ <coughs> ไอ้ช่วงนั้นผมขายพวก กระถางปลูกต้นไม้นะฮะ
อืม
ตอนนี้
เดี๋ยวลุงเขาปรับไปเรื่อยนะครับ
รถทัวร์ก็วิ่งผ่านมาตอนนี้มันกระจกเงาหน้ารถอ่ะมันมาส่งมาดูตัวผมเนี่ยผมเดินอยู่ข้างถนนนะ
อ๋อ
นี่รถทัวร์มา <coughs> หลายคันนะนี่ความร้อนก็
อ๋อหลายคันความร้อนมา
กระทบ
กระทบมาที่เรา เป็นแรงบันดาลเป็นที่มานะครับที่มาของลุงนะฮะ กลไกการทำงานก็เอามากระจกหลายๆใบนะฮะจากเริ่มแรกคือแบบทำแบบนี้เลยไหมฮะครั้งแรกเลย
ครับ คือแล้วต้นก็ <coughs> เอาโต๊ะกินข้าวอ่ะ มาวางแล้วก็เอากระจกแปะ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  ประมาณ100 แผ่น นะร้อย
ครั้งแรกนะครับลองทดลองดูก่อน
ครับ ครับ แล้วก็หักเหแสงให้เป็น ไปจุดที่เรามาร์กไว้อะ
ก็ผลปรากฏว่า
จุดศูนย์รวมอ่ะ กระดาษไหม้
กระดาษไหม้แสดงว่ามันให้ความร้อนจริง
ครับ
เนาะ
แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมานี่อันนี้รุ่น3รุ่น4แล้ว
อ๋ออันนี้คือที่เห็นนี่รุ่น3รุ่น4แล้ว
ครับครับ
พัฒนามาเรื่อยๆจนเข้ามาแบบนี้นะ
ครับครับ ครับ
ครับ
ต่างชาติมาเที่ยวเยอะ
ครับ
พวกเยอรมันญี่ปุ่น ประเทศจีนนี่ประเทศจีนก็มาดูงานกันนะ ยืนตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
กลัวร้อนนะ
ไม่ร้อน
เห็นไหมครับไก่กำลังเริ่มพองแล้วนะฮะ ผ่านไปยังไม่ถึง10 นาทีนะครับไก่ตัวไก่เริ่มพองแล้วฮะ
อันนี้ถ้าไก่เล็กมันก็ เนื้อมันจะน้อยเดียว อันนี้ถ้าเป็นไก่ใหญ่กัดเต็มคำเลย
อืม <laughs>
<laughs> อร่อย
เนื้อมันไม่แห้งใช่ไหมลุง
อืม
ครับครับ
มันมีความชุ่มของมันใต้หนัง
อ่า ครับครับ คือถ้าย่างแบบนี้มันจะไม่มีฟันไฟไหมนะ ถ้าย่างด้วยถ่านฟันมันฟุ้งไปหมดเลย
ครับ
<coughs>
ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
ไม่ต้องกินเขม่าวควันไฟ
<laughs> พวกเยอรมันพวกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเนี่ยก็ชอบเลย <coughs> เข้ามาเป็นทัวร์
ประเทศอื่นเขาดูไปแล้วเลียนแบบเราเปล่าไม่รู้นะ
แต่ญี่ปุ่นตัวแสบเลย <laughs> มานอนค้างที่นี่เลย
อ๋อมาเอาทุกรายละเอียดของเราเลยนะ
ขั้นตอน
อาจจะช้าหน่อยนะครับวันนี้จะอาจจะไม่15 นาทีตามที่บอกนะครับ
ครับครับ
เพราะว่ามันอยู่ที่แดด ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> มันเป็นแบบธรรมชาติ <laughs> เริ่มเกรียมแล้วร้อนนะครับเนี่ย <laughs> ร้อนร้อนร้อน
การหักเหของแสงเนี่ยคือเราบิดกระจกอะ ให้มันรวมเป็นจุดเดียวกัน
ไอ้กระจกแต่ละตัวนี้เราต้องปรับให้มันเอียงยังไงไหมฮะ
คือ <coughs> เราปรับกระจกอะแต่ละแผ่นเนี่ย
อ๋อแต่ละตัวนี้ปรับได้ใช่ไหมฮะ
ได้ ครับ
อ๋อ
คือถ้ามัน เปไปเรื่องนั้นเราก็ มาดัดให้ มาให้ตรงกับตัวไก่อะ
อ๋อกระจกนี้ปรับได้นะครับ
ได้
ปรับได้นะฮะ ตรงกลางก็จะตั้งตรงหน่อยนะฮะถ้ากระจกข้างๆก็จะเอียงนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะให้มันส่องไปรวมกันตรงเป้าหมาย
ครับครับ
อันนี้มันให้ความร้อนไกลถึงเท่าไหร่ฮะเนี่ย
คือเราแค่6 เมตรพอถ้าไกลไปเดี๋ยวไปรบกวนเท่านู้นเขา
ถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ใช้แล้วมันก็ยังแบบให้ความร้อนอยู่ของมัน
ครับ
แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับคือเราจะฟ้ามลงอ่ะคือเนี่ยหญ้าแห้งๆเนี่ยตายหมดละ
อ๋อหมายถึงคือไม่ใช้งานแล้วก็คว่ำลง
กดให้มันลง เนี่ยพวกนี้ไหม้หมดเลย
อ๋อ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ต้นไม้อะไรตายหมดเนาะ
ตายอ่ะ
คือใช้ลอกใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
ใช้ปรับแล้วก็ให้มันคว่ำลง
ครับ
ต้องคว่ำลงนะถ้าอย่างนั้นไม่ได้ต้นไม้หรือว่าไปเจออะไรอาจจะเกิด
อาจจะไม่อ่ะ
อ่า
ไหม้ได้ แผงนี้เวลาใช้นะครับใช้เสร็จนะครับต้องคว่ำนะฮะใช้ลอกนะฮะให้ลอกแล้วก็ให้มันคว่ำลงนะฮะจะปล่อยทิ้งไว้จะวางไว้แบบนี้ไม่ได้นะฮะเวลาจะใช้ถึงจะเอาขึ้นมานะฮะลุงเขาจะเก็บนะครับจะหงายลงนะฮะ เพราะว่าไม่ให้ตอนที่เราไม่อยู่หรือว่าไม่ได้ดูแลนะครับเพราะว่าจะทำให้ต้นไม้หรือว่าไปรบกวนคนอื่นอาจจะเกิดเป็นไฟได้นะฮะ อ๋อเอากาบกล้วยมาปิดไว้นะครับไม่ให้มันหนังมันเกรียมจนเกินไปเนาะ
ครับครับ ท้องแหละ
แสงอาจจะไม่เท่ากันสม่ำเสมอทุกที่นะฮะลุงเลยเอากาบกล้วยนะครับมาปิดไม่ให้หนังเกรียมนะฮะ ไอ้ลุงต้องกลับไหมครับต้องกลับด้านไหม
ต้องกลับ
ต้องกลับด้วยนะครับ แผงนี้ย่างได้ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งหมูหันนะฮะ
ครับ
หมูหันที่เป็นตัวไหมลุง
เป็นตัว
เป็นตัวนี้ก็ย่างได้นะครับสุกได้เหมือนกันนะครับ ย่างได้ทุกอย่างนะครับเป็นเนื้อสัตว์
คือตัวนี้ลูกหมูหายาก <coughs> แล้วจะใช้หมูเป็นแผ่นน่ะ
อ๋อ
มาแขวนแทน หนังกรอบอร่อย
ทำหมูหันเป็นตัวใช่ไหมครับ
ครับครับ
เป็นตัวเวลาเราย่างแล้วก็หมุนไปเนาะ
มันจะมีตัวหมุนโรเตอร์
หมุนให้รับแสงนะฮะมันก็จะสุกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นหมูนี่อาจจะใช้เวลานานกว่าไก่นิดนึงเพราะว่าชิ้นมันใหญ่
อ่า ก็ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ
แต่ทำได้นะครับ2 ชั่วโมงนะครับ
ได้
หมูหันนะครับวันนี้ลุงไม่ได้ย่างหมูหันให้เราดูนะครับ
แล้วไง
ตอนนี้ลุงเปลี่ยนสลับมาเป็น
คือ
<laughs> ให้มันสวิง
มันจะได้สุกทั่วกัน
อ๋อให้มันทั่วๆเนาะ
อ่า
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วมั้ง
ครับครับ
ก่อนใกล้จะสุกนะฮะให้มันสวิงนิดนึง มันจะได้ทั่วๆกันนะครับ อันนี้ใกล้จะสุกแล้วก็จะได้แล้วฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่ไก่ที่สุกแล้วนะครับนี่ฮะ
อ่า ครับ
นี่ครับน่ากินมากครับน่ากินฮะ อันนี้
สองกล่องนี้
ดูด้านหนังนะ นี่ครับ
<laughs> จะไหม้เลย
หนังไหม้ฮะหนังกรอบน่ากินครับ เดี๋ยวเราไปกินที่ร้านครับ ลองไปชิมรสชาติ ไก่ย่างแสงพระอาทิตย์ ครับตอนนี้ลุงกำลังชักลอกเก็บแผงนะครับ ชักลอก อ๋อ
อ่า
อันนี้เสร็จแล้ว
ครับ
อ๋อแบบนี้เหรอครับเก็บแผง
ฮะกด ให้มันลงดินแค่นั้นแหละ
อ๋อ
<laughs> อันนู้น ไปอยู่ตรงนู้นล้อเลอะไหม้หมดเลยอันนู้น
อ๋อลุงนี่เข้าใจกลไกในการทำ มันก็แสงมันก็หักเหลงดินละ
ครับ
นี่คือการเก็บนะครับเก็บทำแบบนี้นะครับ
โอ้หมาโอ้โหพังไปตัว เสียดายล้มเลยล่ะ
ต้องผูกไว้ด้วยนะครับเห็นไหมลุงเขาผูกไว้ฮะ
เรียนครับ
ผูกไว้สองด้านนะฮะนี่ฮะ
ผมเป็นคนชิมเอง
กันลมนะครับลมมาเราไม่ให้มันโยกไปโยกมา
ครับขอบคุณครับ
อันนี้คือการเก็บนะครับหันให้มันทิศทางไม่ไปรบกวนคนอื่นแล้วก็ให้มันลงดินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมไก่ ย่างแสงอาทิตย์กันที่ร้าน นี่ยกไปทั้งแผงเลยนะ
เดี๋ยวใส่หม้อไป
ย่างแสงพระอาทิตย์ พลังงานแสงพระอาทิตย์มาแล้วครับ อันนี้ส้มตำรสเด็ดเลยนะครับวันนี้เราจะกินส้มตำกับไก่แล้วก็ข้าวเหนียวด้วยไก่แบบฉ่ำๆนะครับ เป็นไก่แบบข้างในสุกนะฮะเนี่ยสุกนี่
ไก่เป็นยังไงบ้างหนังกรอบไหม
แบบเคยกินครั้งแรกนะเป็นกินครั้งแรกที่อร่อยที่สุด
เนื้อนุ่มเนาะนี่จะ
จิ้มกินกับน้ำจิ้มอีกหน่อยนึง ถ้าใครมาเพชรบุรีอย่าลืมมานะอยู่กัน2คนนะครับ
ร้านอยู่ริมทางรถไฟ ใกล้ๆโรงเรียนเซนต์โยเซฟ
ร้าน อร่อยก็